นึกว่าแน่นะทุกคนแต่ที่ไหนได้แพ้สังขารตัวเองนะเมื่อวานนี้รู้สึกว่าตัวเองฟิตมากมีสอนเต็มวันนะทุกคนสอนเด็กแบบเต็มที่ลุยแบบเต็มที่เลยชั่วโมงว่างชั่วโมงเดียวนะเราก็มาจัดห้องจัดเก็บนู่นนี่นั่นแบบคือร่างกายแบบฟิตมากเลยนะช่วงเย็นมาหลังเลิกเรียนมาก็สอนเด็กเสร็จก็นั่งตัดคลิปต่ออีกจะเอางานกลับไปทำที่บ้านเลิกซ้อมอกบกับน้องดอดอช่วงประมาณสามทุ่มหอบหิ้วกระเป๋าโน้ตบุ๊กกลับไปบ้านว่าจะไปตัดคลิปต่ออีกปรากฏว่าตื่นเช้าอ้าวทำไมเราอยู่ในสภาพนี้วะอยากฟังเสียงคนชื่อตังอ่ะที่ป่วนเขาใช่ไหมใช่ไหมเมื่อวานนี้เป่ายาวสักสิบหกจังหวะ หนึ่งสองสามไป สองสามสี่เบียร์ขอสิบหกจังหวะหน่อยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบขอแปดสิบจังหวะ
เมื่อกี้เคสผู้ชายไปแล้วหลังรอง เดี๋ยวดูผู้หญิงบ้าง ไปสมัครตรงไหนรู้หรือยัง ไปหรือยังคะ เรามี วงดนตรีลูกทุ่งของเรานะคะแล้วจะหาดวงดาวนักร้องค่ะ
เดี๋ยวเราจะฝึกลองโทนกันนะลองโทนกลองอย่าลืมนะตอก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  อ่าพร้อม ฟังจังหวะให้ดีอย่าล่นนะครับอย่าล่นหนึ่งสองสามไป แปดจังหวะแปดจังหวะพร้อม หนึ่งสองสามไป ไป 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 รักษาจังหวะให้ได้ ห้าหกเจ็ดแปด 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 เจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด ไป มีสติมีสติสแน่อย่าพลาด ไป สองสามสี่ ลงพร้อมกันหน้ากล้อง ลงพร้อมกันสามสี่หยุด โอเค นึกว่าแน่นะทุกคนแต่ที่ไหนได้แพ้สังขารตัวเองนะ เมื่อวานนี้คุณหมูฟิตมากนะครับ นะปกติทุกท่านจะได้เห็นได้ยินแต่คุณหมูพูดเรื่องว่าสุขภาพไม่ดีร่างกายไม่ดีนู่นนี่นั่นเพราะว่าช่วงนี้เราก็ เหมือนอายุมันจะสี่สิบแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าห่อเหี่ยวท้อใจแล้วก็สุขภาพจะแย่ลงทุกวันทุกวันช่วงนี้นะครับรู้สึกว่ากำลังใจดีกำลังใจดีและสุขภาพมันดีตามมานะครับเราก็เลยแบบเมื่อวานนี้รู้สึกว่าตัวเองฟิตมากมีสอนเต็มวันนะทุกคนมีสอนเต็มวันแล้วก็มีว่างอยู่ชั่วโมงเดียวสอนเด็กแบบเต็มที่ลุยแบบเต็มที่เลยนะเพราะว่าช่วงนี้สอนภาคปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วก็ชั่วโมงว่างชั่วโมงเดียวนะเราก็มาจัดห้องจัดเก็บนู่นนี่นั่นแบบคือร่างกายแบบฟิตมากเลย แล้วก็ถ่ายคลิปปกติจะแบบถ่ายคลิปได้วันละคลิปสองคลิปเต็มที่เมื่อวานซัดไปสามคลิปสามคลิปของ YouTube กับอีกสองคลิปของในเพจนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆมาฟิตอีกนะช่วงเย็นมาหลังเลิกเรียนมาก็สอนเด็กเสร็จก็นั่งตัดคลิปต่ออีกนะนึกว่าตัวเองจะเจ๋งปรากฏว่าช่วงเย็นๆมาก็เลยสะพายกระเป๋าโน้ตบุ๊กมาจะเอางานกลับไปทำที่บ้านนะเพราะว่าเราเลิกงานเลิกซ้อมอกบกับน้องดอดอช่วงประมาณสามทุ่มนะตัดคลิปอะไรเสร็จช่วงสามทุ่มก็เลยฟิตหอบหิ้วกระเป๋าโน้ตบุ๊กกลับไปบ้านว่าจะไปตัดคลิปต่ออีกว่าจะไปทำงานต่อปรากฏว่ากลับไปถึง กินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จหลับยาวเลย น้ำไม่ได้อาบเลยนะ นะตื่นเช้าอ้าวทำไมเราอยู่ในสภาพนี้วะคือตื่นแบบรู้สึกตัวอีกทีตื่นเช้าตอนเช้าเลยนะครับนะปกติจะตื่นกลางดึกเพราะว่าเพราะว่ามันมันร้อนอากาศร้อนนู่นนี่นั่นอะไรบางอย่างนี่แบบนะตื่นขึ้นมาอ้าวเช้าแล้วเหรออะไรประมาณนี้นึกว่าแน่ที่ไหนได้แพ้สังขารตัวเองนะครับ นะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมปกติของเด็กๆเรานะครับนะก็เล่นหน้าเสาธงวันนี้ทำไมใส่ชุดขาวครับ
อ๋อนี่วันพระครับ
วันพระอ่าเดี๋ยวจะมีการสวดมนต์ใช่ไหมมีการสวดมนต์เพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะครับทุกคนหลังจากที่เล่นหน้าเสาธงเสร็จพวกเขาก็จะได้มาเก็บเครื่องกันแบบนี้อยากฟังเสียงคนชื่อเกตอ๋อเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วอยากฟังเสียงคนชื่อตังอ่ะที่ป่วนเขาใช่ไหมใช่ไหมเมื่อวานนี้ป่วนป่วนเขามากเลยคนชื่อตังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ล้างใหม่ก็ได้อยากฟังเสียงตังเป่ายาวสักสิบหกจังหวะ เอาเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ท้าเขาไปทั่วเลยใครโดนไอ้ตังท้ามั่งเฮ้ยทุกคนใครโดนไอ้ตังท้ามั่งดูดิเต็มไปหมดเลยตังมาตังตังขอสิบหกจังหวะเคาะจังหวะช้าที่สุดเท่าที่หัวหน้าจะเคาะได้นะ <laughs> ไม่ได้ตังตังคือคนที่เจ๋งที่สุดในวงครูเชื่อมือตังนะเนี่ย เออตังตังคือเจ๋งที่สุดในทีมเครื่องบัส <laughs> ไอหัวหน้ามันกวนแล้วเอาจังหวะปกติที่ครูเคาะปอก ปอก ปอกพร้อม เตรียม one two ขอสิบหกจังหวะนะหนึ่งสองสามไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้ย สุดยอดเห็นไหมบอกแล้วตังเอาอยู่โอ้โหตังคือ number one คุณทำได้แบบเขาไหม
ได้ค่ะ
เอา ลองดูหน่อยอ๋อเก็บเครื่องแล้วเก็บเครื่องแล้ว อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมาท้าใครก็เคลียร์ได้นะครับนี่ท้าน้องแฝดอยากท้าน้องแฝดของปาล์มนี่ไม่ท้าเขาแล้วปาล์มกับเฟสนี่เมื่อวานนี้เขาเจ๋งมากนะก็สามารถดวลเพลงกันได้สบายเอออยากให้ท้าใครบอกมาเลยนะครับอันนี้ลูกน้องของรัสเซลเขาหนูชื่ออะไรลูก
ตรงครับ
อะไรนะลุงตู อ๋อตรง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 อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> อยากจะให้ท้าใครท้ามาได้เลยนี่อันนี้อันนี้น้องหัวทิ่มนะครับ <laughs> เฮ้ยอยากฟังเสียงคนชื่อเกสสักยี่สิบจังหวะอะครับทุกคน <laughs> อ๋อไม่ไม่เก็บเครื่องแล้วเก็บเครื่องแล้วหัวหน้าหัวหน้าเจออีกคนแล้วหัวหน้า ไปเอาไปเอาเออท้าไอเบียร์หน่อยเว้ยไอเบียร์คือเบียร์คือคนที่เจ๋งที่สุดในทีมยูโฟเนียมนะครับ เบียร์ขอสิบหกจังหวะหน่อยเมื่อกี้ตังเขาเป่าแบบเหลือๆแรงเหลือๆแบบได้อีกยี่สิบจังหวะเลยอะเมื่อกี้เนี่ย เออ มาหัวหน้า เบียร์พร้อมเป่าโน้ตไหนก็ได้ยาวสิบหกจังหวะเตรียม หนึ่งสองสามไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเย้ โอ้ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราครับแค่สิบหกจังหวะ ไหวไหมฝนอุ้ยดูคอไอ้ฝนมันคอ <laughs> คอแดงไปแล้ว
ครูน้องปล่อยเฮลิคอปเตอร์น้องบอกอย่างเงี้ยตัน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 
ไม่เป็นไร อ่าโอเคเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับทีมงานประถมอินดี้จูเนียร์นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหใส่ทองมาด้วยเหรอคุณนะ อ๋อนึกว่าใส่ทองแม่
อะไร
อะไรนะกำไรคู่
อะไรคู่กับแฟน ไม่ใช่ค่ะใส่สองอัน
เว้ย เว้ย
อะไร
เว้ย ขอแปดสิบจังหวะ
โอ้ ตายก่อนก่อนทำพอดี
เฮ้ย มาทำอะไรแถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี้ไปเล่นหน้าเสาธงนะหอบแซกไปเล่นหน้าเสาธงเลยคีย์บอร์ดเราเริ่มอยู่ตัวแล้วเออไปเล่นหน้าเสาธงได้เลย ยกไม่ใช่ให้มันเป่าแซกดิจะบ้าเลยยกคีย์บอร์ดไปเล่นหน้าเสาธง เออ วันนี้เป็นวันที่สามสำหรับการรับสมัครประกวดร้องเพลงไหนได้กี่คนละ โอ้โห หน้านี้หน้านี้เท่าไหร่หน้านี้สามสิบหก หน้านี้อีกหกคนก็เป็น สามสิบหกบวกหกติ๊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 กสี่สิบสองคนใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมน้ำหวาน อุ้ยชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
หวาย
หวายอ๋อหวายโอ้